การเกษตรที่มีแนวคิดว่าปลูกเป็นพื้นที่มากๆ เพื่อจะได้มีผลผลิตเยอะๆ ขายได้เยอะๆ เป็นแนวคิดที่ทำให้เกษตรกรต้องนำเข้าสารเคมีเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง สารพิษต่างๆ ก็ไปสะสมอยู่ในอาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่เรากินผักผลไม้ต่างๆ รวมทั้งแห้วด้วยค่ะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันได้มาที่นี่ นาแห้วของอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถือเป็นแหล่งผลิตแห้วที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ปลูกกันมาหลายสิบปีแล้ว บางที่บางคนยังใช้สารเคมี แต่ว่ามีบางคนใช้ทางเลือกใหม่ เลิกใช้สารเคมีทุกชนิดทำได้อย่างไรด้วยวิธีการแบบไหน น้องปรุงกับน้องเบียร์จะพาไปรู้จักค่ะ
ร้านหนูขายผักพวงหรีดแล้วก็ แฟบยาสระผม ขนม
บ้านหนูไม่ได้ขายของแต่แม่เป็นคนรับเหมาซื้อแห้ว
ซื้อมาจากโพพยา บางทีเขาก็มาส่ง แล้วก็ไปซื้อที่จังหวัด แม่กับพ่อไปซื้อมา
อยู่บ้านก็ล้างจานรดน้ำต้นไม้เป็นบางครั้ง แล้วก็ให้อาหารปลา แล้วก็ดูโทรทัศน์
ส่วนมากจะเปิดตี 5ถึง เวลาปิดนี่ไม่รู้
หนูเรียนอยู่ชั้นป.6
หนูเรียนอยู่ชั้นป.5
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนวัดสับปะรดเทศ
อำเภอศรีประจันจะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
มาเจอกันตอนเสาร์อาทิตย์ใช่ปะ มาเจอกันตอนเสาร์อาทิตย์ แล้วก็
จะทำกันบ้านแล้วก็เล่น
เล่นค่ายข้อง แล้วก็เล่นครู เล่นพยาบาล
พยาบาล แล้วก็
เล่นอะไรอีก
โหเล่นพยาบาล ขายของ
ก็ทำละ ก็หมดแล้ว
นั่นเห็นเปล่านั่นไม่รู้กี่ตัวเลย ไม่ว่าเราหรือใครเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องเคมีทำเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะแต่เราไม่มีทางเลือกไง
ใช้สมุนไพรจะถึงจะเปลืองเวลาเสียเวลามากก็ยังได้ประโยชน์ต่อคนเรา
สนับสนุนโดยโตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
ใช่ไหม นั่นเห็นเปล่านั่นไม่รู้กี่ตัวเลย อ่ะก็มีอะสิไม่มีมันจะไปอยู่ที่ไหนอะ
บ้านวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
แมงไอ้แมงมุมนะ
ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกแห้วที่สำคัญของประเทศ
แล้วอันนี้ ไม่ใช่เคมี
ปลูกกันมาหลายสิบปี จนถือเป็นอาชีพหลักของป้าบาหยันแก้วสีงามหรือป้าหยันของเด็กๆ
มันดีไหมล่ะ เห็นเปล่าแมงมุมหายไปแล้ว
ช่วงหน้าฝนอย่างนี้
นี่มาตรงนี้ไอ้เบียร์
ป้าหยันและคนอื่นๆ ต้องหมั่นออกมาดูนาบ่อยๆ ค่ะ ศัตรูนาแห้วกำลังระบาด
นี่จะให้ดูแฮวมันเป็นเชื้อรานี่
ลงไปเลย
เห็นไหม เชื้อรานะก็พอฝนตกแฉะชื้นๆเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อรา
เชื้อรา
อากาศมันอบ
เป็นศัตรูตัวฉกรรจ์ของนาแห้ว
ชื้นๆเนี่ยมันไม่ค่อยแห้งเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา
ระบาดหนักในฤดูฝน
ไอเบียร์เคยทำแห้วที่บ้านเป็นเปล่า
เป็น
เป็นแม่เอาอะไรฉีด พอแห้วเข้าช่วงฤดูฝนเนี่ยเราจะต้องมาออกมาดูแลแห้วเนี่ยเกือบทุกวันเลยเพราะเวลามันเป็นแล้วมันลามไวมากเลย เนี่ยก็คือสังเกตเนี่ยเวลาเขาเป็นเนี่ยเขาจะเริ่มมาจากข้างปลายเนี่ยนะคะมันจะเริ่มแดงลงมาก่อนเนี่ยมันก็แดงลามมาเรื่อยๆ เนี่ย จนกระทั่งมันมาแดงมาถึงโคนนี่มันก็ตายซึ่งถ้าจริงๆแล้วถ้าเราปล่อยมาเห็นปล่อยจนให้มันถึงโคนเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว นะคะเรียกว่า ต้องคอยถ้าเริ่มเห็นตั้งแต่ตรงนี้เราจะต้องเริ่มใช้ยาหรืออะไรแล้วซึ่งถ้าเป็นเคมีเนี่ย ยาตัวนี้แพงมากเลย น้องสาวเคยพอเห็นเป็นเนี่ยก็ไปซื้อนะ ตัวยาเก่าๆอย่างปีที่แล้วเราใช้ตัวนี้แต่พอปีนี้มันจะไม่ได้ผลนะในเคมี ไม่ก็แปลกอยู่ต้องไปหาตัวใหม่ซึ่งยาตัวนี้มันจะแพงมาก ได้ไหม
เมื่อก่อน นาแห้วป้าหยันก็เหมือนนาแห้วของคนอื่นๆค่ะ
ยาอะไรนะ
ต้องใช้ทั้งยากำจัดเชื้อรา
เนี่ยดูสิเนี่ยนี่ให้ดูเชื้อราเนี่ย
ยาฆ่าหญ้า
เห็นปะ
ยาฆ่าแมลง
มันไม่มีต้นที่เป็น
และปุ๋ยเคมีต่างๆ
เวลานั้นมันจะเป็นไหลๆอ่ะเพราะจริงๆไม่ว่าเราหรือใครเนี่ยเราก็มีปัญหาเรื่องเคมีทำเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะแต่เราไม่มีทางเลือกไงเจ้าหน้าที่มาแนะนำมีหน่วยงานมาแนะนำให้ทดลองสมุนไพรเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาทดลองก็ซึ่งก็ได้ผลดี แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขยายพื้นที่ไปมากเพราะมันยังติดปัญหาที่ว่าขั้นตอนการทำยังยุ่งยากอยู่ ก็ทำเป็นบางส่วน ก็มีทำเลิกเลิกหมุนเวียนกันไปก็ 4-5 ราย ก็ ทำแล้วบางทีก็มีรายใหม่เข้ามาทำรายเก่าเลิกไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช้สมุนไพรจะถึงจะเปลืองเวลาเสียเวลามากก็ยังได้ประโยชน์ต่อคนเรา แล้วก็ไม่เป็นอันตรายได้
นาเพี้ยนจะมีแมลงมาก แต่นาคนอื่นจะมีแมลงน้อย
เพราะมีสารเคมี
บางนาก็ไม่ค่อยมี
พูดถึงเทียบปลอดสารกับเคมีเลยเนี่ยนะคะอย่างขั้นแรกที่ทำเนี่ยอย่างพอเริ่มดำเนี่ยถ้าเป็นเคมีเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันมีหอยเชอรี่ระบาดอย่างถ้าเป็นเคมีเนี่ยพอดำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหยดยาหอยมันก็จะตายแต่ว่าเป็นปลอดสารเนี่ยปีแรกๆที่เราทำเนี่ยเราหยดยาไม่ได้เราก็ต้องใช้มือเนี่ยเก็บเนี่ยลงไปฟานตามในนาเนี่ยงมไปทุกวันทุกวันช่วงแรกๆก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือวัชพืชหญ้าเนี่ยมันจะขึ้นเพราะที่ว่างมากใช่ไหมคะมันก็ขึ้นถ้าเคมีเขาก็จะใช้ยาคุมทั่วๆไปเนี่ยหว่านก็ไม่ต้องเก็บแต่ของเรานี่ไม่มียาคุม ก็ต้องใช้ตามมือ <laughs> ก็เก็บไปมันก็เป็นระยะ1เดือนแรก ช่วงระยะ1เดือนแรกที่แห้วมันยังแตกหน่อไม่ติดกันเนี่ยนะคะเพราะแห้วนี่มันเดินด้วยการแตกหน่อก็1เดือนนี้เราจะต้องคอยดูแลวัชพืช แต่เมื่อก่อนเนี้ยที่ไม่ได้ทำปลอดสารเนี่ยเห็นหญ้าแล้วจะตกกลัวมากเลยว่ามันเป็นปัญหามากแต่พอจริงๆพอมาทำเนี่ยหญ้าไอ้วัชพืชเนี่ยมันจะขึ้นมากอยู่เที่ยวเดียวเองเที่ยวที่มันช่วงที่ปักดำแล้วประมาณ15วันเนี่ยมันจะขึ้นพอเที่ยว2เที่ยว3เราเดินเก็บเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาที่กลัวมากคือแมลงกับเชื้อราแต่แมลงเนี่ยมันง่ายก็คือมันมีตัวตนใช่ไหมพออะไรตัวนี้เอาอะไรฉีดเป็นเคมีก็ตายใช่ไหมอย่างสมุนไพรเราก็เอาสะเดาเนี่ยก็ได้แต่เชื้อราเนี่ย ยากมากเพราะมันไม่เห็นตัวตน เวลามันเป็นเนี่ยถ้าอากาศชื้นๆฝนตกบ่อยๆอากาศไม่โปร่งเนี่ยมันจะเป็น เดี๋ยวกลับไปเลี้ยงน้ำกะทิแตงไทยวันนี้
การใช้สารเคมีทุกขั้นตอนทำให้แห้วกลายเป็นแหล่งสะสมสารเคมีสารพัดชนิด ป้าหยันทำนาแห้วปลอดสารพิษมา 4 ปีแล้วค่ะ
พยายามฆ่าหญ้าไปใส่มันบ่อยๆ
ได้รับคำแนะนำและการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อสังคม แรกๆก็ไม่มั่นใจ แต่เมื่อได้ลงมือทำและพิสูจน์ด้วยตัวเอง ถึงตอนนี้มั่นใจเต็มที่ นาแห้วแปลงนี้ปลอดสารทุกขั้นตอน
ตรงเนี้ย นั่นน่ะที่เดิมนั่นน่ะ นะจะมีนะ
แห้วเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตระกูลเดียวกับกกค่ะ
เนี่ย
ลำต้นส่วนที่ติดกับโคนใบจะแปรสภาพเป็นหัว ทำหน้าที่สะสมอาหารและขยายพันธุ์ ชาวนาปลูกแห้วโดยใช้ต้นกล้าที่เตรียมไว้ลงปลูกในนา ใช้เชือกวัดระยะห่าง ให้ห่างกันต้นละประมาณ 1 เมตร หลังจากนั้นต้นแห้วก็จะค่อยๆแตกหน่อและแผ่ต้นออกจนแน่นอย่างที่เห็น ป้าหยันบอกว่าช่วงนี้แห้วเริ่มสะสมอาหารหรือที่เรียกกันว่าเริ่มลงหัวค่ะ
มันจะหัวมันจะไม่โตพอแล้วมันจะเป็นเริ่มทำแป้ง กัดออกมา เห็นไหมเนี่ยเนื้อแป้งมันจะขุ่นกว่ากัน
มันถึงได้เค็มไง
<laughs> เนื้อแป้งมันจะขุ่นกว่ากันเห็นไหม แล้วพอได้ที่โตได้ที่แล้วมันก็ถึงจะเริ่มแก่จะออกรสหวานออกอะไร ดูเนื้อนะเนี่ย
แห้วที่แก่เต็มที่เปลือกจะมีสีน้ำตาลหรือดำสนิทค่ะ
แห้วที่ว่าเมื่อกี้มันจะใหญ่ออกไปอีกเนี่ยนะ เนื้อมันยังใสอยู่แต่อันนี้แห้วที่มันจะไม่เริ่มไม่โตแล้วนะมัน
ระยะเพิ่งเริ่มลงหัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะโรคเชื้อราศัตรูตัวร้ายของต้นแห้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการรักษาด้วยสูตรสมุนไพรของป้าหยันค่ะ
ปุงนั้นไปอยู่ที่ปุงนั้น
เอาปรุงไส้ลงไป
พอตำเสร็จแล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็เอาไปฉีดฆ่าเชื้อรา
สนับสนุนโดยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
เชื้อราในนาแห้ว ถ้าเป็นเกษตรเคมีก็ไปซื้อยามาฉีดค่ะ
ตัดให้มันเตี้ยๆไปสิลูก
แต่ถ้าทำแบบปลอดสาร
อ่ะ
ก็ใช้พืชสมุนไพรข้างบ้านอย่างข่าและว่านน้ำเลือกหัวแก่ๆค่ะ
เนี่ย ก่อนจะเอาลงเอาดินออกให้มันเกือบหมดเลย
เบียร์กับปรุงสมัครเป็นลูกมือ
ดูนะเวลาเก็บสมุนไพรอ่ะมันต้องเอาอันยาวๆนะ
ว่านน้ำเป็นพืชสมุนไพร เง่างอกขนานกับผิวดิน มีสรรพคุณใช้ไล่แมลงและยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา
ได้เยอะยังไอ้เบียร์ดู
ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเอาไปชั่งใช้ข่าแก่2ส่วน
ป้าก็ให้ใส่น้ำได้
ต่อว่านน้ำ1ส่วนค่ะ
เอากันโน้น ลองดิลองยอดลงไปสิไอ้ปูเน่ตำ ไหวป่ะ
ไม่ไหวต้องตัก
พอ อ้าวได้
ช่วยกันตำพอแหลก
เอาปรุงไส้ลงไป
ตำเสร็จแล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็เอาไปฉีดฆ่าเชื้อรา
ต้มนี่เราก็ตั้งไฟไว้แล้วก็พอมันเดือดก็จับเวลา30นาทีพอได้30นาทีแล้วก็ยกลง อย่างปีนี้ก็ที่ทดลองไปแล้วก็มีแบบอ่านหนังสือเจอก็คือเป็นประเภทพวกน้ำฝาดนะคะ น้ำฝาดนี่ก็จะแก้เชื้อราได้ก็จะน้ำฝาดนี่ก็จากพวกสมุนไพรก็มีพวกเปลือกแค นะแล้วก็ มีเปลือกมังคุด แล้วก็มีไอ้ก้านพลูที่กินกับหมากเนี่ยนะคะใช้ก้านพลู แล้วก็จะมีพริกเผ็ดจัดคือมันจริงๆแล้วในสมุนไพรเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวเลยที่มีใช้ได้เนี่ยนะคะแต่ว่าที่เราใช้เนี่ยคือเราเอาที่ในบริเวณบ้านที่เรามีอยู่เนี่ยใช้ตัวนี้หาได้เท่าไหนก็เท่านั้นมาทำอย่างเงี้ยตัวเองทำเนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เด็กๆจะมาเล่นที่บ้านเนี่ยนะถ้าเราออกนาแล้วก็ เราจะชวนไปด้วยเขาก็ไปเพราะว่าอย่างถ้าช่วงกำจัดวัชพืชก็ให้เขาไปช่วยดายอยู่ในนาเนี่ย
ตำเสร็จเติมน้ำไปประมาณ 12 ลิตร แล้วต้มให้เดือด
แรง
หลังจากตั้งทิ้งไว้จนเย็นช่วยกันกรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ ผสมน้ำสะเดาที่หมักไว้แค่นี้ก็จะได้น้ำสมุนไพรสูตรกำจัดเชื้อราในนาแห้วค่ะ
เบี้ยงยัง
ถ้านาแห้วเริ่มมีเชื้อราป้าหยันบอกว่าต้องฉีดสมุนไพรทุก 7-10 วัน
เดินตัน
เชื้อราจะค่อยๆหยุดการแพร่กระจายขณะเดียวกันก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคนปลูกค่ะ
ผู้ใหญ่ถามแต่เคยเห็นเขาทำ
ฉันละเป็นหนุ่มนาแห้ว รักสาวร้านยาฆ่าแมลง
แต่ก่อนเขาทำ
นาแห้วละที่มีหลายแปลงใช้แต่ยาฆ่าแมลงของเธอ อยู่ละไม่นานก็แป้วแย่แล้วฉันมันชักเบลอ หัวปั๊มลงคำของเธอจนได้เจอและเธอไม่จริงใจ แห้วซะแล้วแห้วละสิ ละแบบนี้เรียกแห้วใช่ไหม แต่ก็แห้วแบบภูมิใจเป็นแห้วไม่ใช้สารเคมี อยู่ละคนเดียวดีกว่า อยู่หน้าแห้วแบบนี้ แห้วก็ยังหวานมันดีเป็นแห้วมีความบริสุทธิ์ใจ แห้วปลอดสารเคมีเป็นแห้วดีแห้วบริสุทธิ์ใจ
เพื่อให้แห้วส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดสารพิษทุกขั้นตอน ป้าหยันและคนอื่นๆรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มเพื่อนแก้วผลิตแห้วกระป๋องจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านที่ปลอดภัยทั้งกับผู้บริโภคและผู้ผลิตค่ะ การผลิตแห้วปลอดสารพิษชนิดที่ปลอดจากสารเคมีทุกชนิดก็คงจะมีของคุณป้าบาหยันเพียงคนเดียวแห่งบ้านวังยางนะคะส่วนเกษตรกรรายอื่นๆที่ประสานงานกันกำลังเรียนรู้ก็มีทั้งคนที่ยังลังเลใช้สารเคมีต่อไป คนที่ไม่แน่ใจแล้วก็อยู่ในระหว่างการทดลองอย่างเช่นลดการใช้สารเคมีลงแล้วก็มาใช้สมุนไพรเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเมื่อเห็นคุณป้าบาหยันประสบความสำเร็จคงเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆต่อไปนะคะใครอยากอุดหนุนแห้วปลอดสารสามารถมาได้ค่ะที่กลุ่มเพื่อนแก้วบ้านวังยางอยู่ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงประมาณ8กิโลเมตรนะคะบนเส้นทางสายสุพรรณบุรีชัยนาทค่ะ และช่วงต่อไปก็คือช่วงพลังงานหาร2ในชื่ออย่างนี้สิหาร2วันนี้ไปดูเรื่องการใช้แอร์แบบหาร2ค่ะ
ช่วงอย่างนี้สิหารสองสนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
ในบรรดาเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดแอร์หรือเครื่องปรับอากาศใช้ไฟเปลืองที่สุด ถ้าเราเลี่ยงที่จะไม่เปิดแอร์ไม่ได้ ก็น่าจะช่วยกันลดภาระให้แอร์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและสิ้นเปลืองน้อยที่สุด ก่อนอื่นต้องช่วยกันสำรวจความมิดชิดของห้อง ถ้ามีรอยรั่วควรซ่อมทันที และต้องปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศร้อนชื้นเข้ามาในห้อง แอร์จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากขึ้น อย่าให้มีสิ่งของขวางช่องลมช่วยดูกันไปจนถึง condensing unit หรือส่วนที่ใช้ระบายความร้อนที่ตั้งอยู่ภายนอกด้วยถ้ามีสิ่งของขวางอยู่จะทำให้ระบายความร้อนได้ไม่สะดวกแทนที่จะช่วยลดภาระกลับทำให้แอร์ต้องทำงานหนักกว่าเดิม อุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ 25 องศาเซลเซียสไม่ควรจะปรับให้ต่ำกว่านี้ส่วนในห้องนอนตั้งไว้ที่ 26 หรือ 27 องศาก็ใช้ได้แล้วเพราะว่าขณะที่หลับเราไม่ได้เคลื่อนไหวมากเหงื่อก็ไม่ออกด้วยแต่ไม่ว่าห้องไหนๆถ้าปรับไว้ที่ 25-27 องศาจะช่วยลดการใช้ไฟได้ ถ้าวันไหนอากาศไม่ร้อนลองเปิดรับลมธรรมชาติดูบ้างก็ดีนะคะจะได้สดชื่นด้วยอากาศบริสุทธิ์แบบไม่สิ้นเปลืองพลังงาน
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการค่ะระยะนี้ทุ่งแสงตะวันนำเสนอเรื่องราวของของเล่นที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติค่ะ ยิง ปั่น เป่า เป่าประกอบ เป่า ปา บีบ ลอย หยอด ชน ดึง หมุน ของเล่นสนุกสนุก ซุกซ่อนอยู่ในธรรมชาติ แอบอยู่ในทุกท้องถิ่น ของเล่นชิ้นไหนถูกใจเด็กๆมากที่สุด นั่นเป็นเพียงแค่ของเล่นบางส่วนที่พี่ๆทีมงานเคยเห็นนะคะคงมีอีกหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นบางอย่างเคยเห็นแต่อาจจะลืมไปแล้วให้เด็กๆเขียนเล่ามาสนุกมากตอนนี้เริ่มมีจดหมายทยอยเข้ามาแล้วดังนี้ค่ะ น้องมูหมัดประดอนเลงจากระแงะนราธิวาส เล่าเรื่องของเล่นชื่อชนหนอนค่ะ อุปกรณ์ก็คือดอกหญ้ายางวงใหญ่ไม้ไผ่เหลากลมเล็กและไม้ไผ่ผ่าครึ่งความยาวตามความยืดของยาง วิธีทำนะคะนำไม้ไผ่ผ่าครึ่งมาเจาะรู2รูตามรูปค่ะ นำไม้ไผ่เหลากลม2อันมาเสียบเป็นเสา เสียบให้แน่น นำยางวงมาคล้องให้ตึงดังรูป วิธีเล่นก็คือให้แต่ละฝ่ายนำดอกหญ้ามาวางบนยางซ้ายขวา หันหัวเข้าหากัน แล้วแต่ละฝ่ายใช้ไม้ตีเสา ดอกหญ้าจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาชนกันฝ่ายไหนตกลงไปก็เป็นผู้แพ้ หรือถ้าง่ายๆนำไม้ไปเสียบพื้นดินเวลาเล่นก็ปูเสือนั่งตีกันสนุกไปเลยค่ะ คนอื่นๆอมราสิริทวียนต์สวรรคโลกสุโขทัยนำไม้ไผ่มาทำของเล่นน้องหนูหัดเดิน เด็กชายธวัชชัยมูลชุมภูตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาทำของเล่นรถอีแต๊กกระบอกไม้ไผ่ เด็กชายพดุงศักดิ์คอนศรีอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ทำจักจั่นจากใบและก้านมะพร้าว เด็กหญิงวรรณาเพชรรัตน์จากบ้านค่ายระยองเล่าวิธีการทำของเล่นกังหันลมใบมะม่วง และเด็กชายปรีชาบุตรศรีอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเครื่องเป่าเรียงลำดับเสียงจากกิ่งส้มกบค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะขอบคุณจดหมายทุกฉบับที่เขียนมานะคะพี่ๆจะพิจารณาค่ะคนอื่นที่ยังไม่ได้เขียนเขียนมานะคะภายในวันที่5สิงหาคมนี้ค่ะกฎกติกาก็คือ 1. วาดรูปของเล่นมาข้อที่2บอกวิธีการทำค่ะพร้อมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆข้อที่3ก็คือเล่าว่าวิธีเล่นเล่นอย่างไรให้สนุกนะคะ พี่ๆจะพิจารณาจดหมายค่ะว่าใครเขียนมาครบ3ข้อนี้ไหมแล้วก็สนุกสนานสนใจได้ดีแค่ไหนนะคะและรางวัลที่ได้ก็คือทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาททั้งหมด15รางวัลด้วยกันจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะส่งไปพร้อมๆกับนี่ค่ะ ของเล่นจากกลุ่มคนเฒ่าคนแก่ บ้านป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะคะ จะรับจดหมายจนถึงวันที่5สิงหาคมนี้ค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนหนังสือที่บ้านที่เรียกกันว่าบ้านเรียนหรือโฮมสคูลค่ะ
ชื่อบันทิตาเหลืองแจ่มนะคะ ชื่อเล่นชื่อมาปาง ก็อยู่บ้านนี้ปางก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง
มนุษย์และสัตว์ต่างกันยังไง
คือ มนุษย์นี้สามารถยืนสองขา ต้านแรงโน้มถ่วงข้างบนไม่เหมือนกับสัตว์ที่กระดูกสันหลังราบ
อันนี้ของมะปีน
ของมะปิน
อันนี้ของมะปรางเหรอคะ
อันนี้ของมะปรางการเรียนรู้ทั้งหมดของลูกเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
อันนี้ผล
มันต้องไปด้วยกัน